ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ ก็มีลูกค้าผมถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าไมโครโฟนไร้สายนะครับ สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 ชุดนะครับ หรือว่า 4 ตัวได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเซตค่านะครับ ว่าทำยังไงให้ใช้งานพร้อมกัน 2 ชุด หรือว่า 4 ตัวได้นะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมได้เลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับไมโครโฟนที่นำมาใช้รีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับชุด M628 นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับ 1 ชุดนะครับจะประกอบด้วยไมโครโฟนนะครับ2ตัวนะครับ ตัวรับสัญญาณ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับแบบ USB นะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็ถ่านขนาด 2A อีก 4 ก้อน แบตเตอรี่ของตัวนี้อีก 1 ก้อนนะครับ ขนาด 3.7 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงตัวไมค์คร่าวๆนะครับสำหรับรุ่น M628 นะครับ รูปทรงของเขาก็ประมาณนี้เลยครับ สวยงามมากนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไมโครโฟนย่าน UHF นะครับ ความถี่ใหม่ล่าสุดนะครับ ตามกำหนดกสทช นะครับผม ความถี่ของเขาก็จะ 804.8 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับผม อีกตัวนึงนะครับ ความถี่ก็จะอยู่ที่ 803.7 เมกะเฮิรตซ์นะครับผม มาดูในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะมีปุ่ม setting ครับ แล้วก็ ฉลากกสทช นะครับ ได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่านขนาด 2A นะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามจับจะเป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่น M621 ครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลยครับ 621 นะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีปุ่ม setting นะครับ แล้วก็ ฉลากกสทช นะครับถ่าน 2A นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานโลหะนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับ ความถี่นะครับก็จะเป็นย่าน UHF เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ความถี่ใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ รูปทรงสวยงามทั้งคู่นะครับ ทางด้านหัวของเขาก็จะมีนะครับกันกลิ้งนะครับ ที่สำคัญนะครับไมโครโฟนทั้งคู่นี้นะครับ ดูดเสียงได้ดีมากครับ เพราะว่าตัวไว้ด้านในของเขานะครับ จะเป็นไว้นะครับ ทองแดงสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดเสียงได้ดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไมโครโฟน M621 และ M628 ของแบรนด์ซาวมิลานนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับจูนคลื่นนะครับ ให้สามารถใช้งานพร้อมกันทั้ง 2 ชุดได้เลยนะครับผม ครับวิธีการปรับจูนคลื่นง่าย ๆนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับเลือกมาสัก 1 ชุดนะครับ ว่าจะเอาชุดไหนเป็นชุดหลักนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาเป็นรุ่นนะครับ M628 นะครับเป็นชุดหลักนะครับ โดยที่ผมจะไม่ไปปรับจูนคลื่นอะไรของเขาทั้งสิ้นนะครับ ผมจะวางไว้เฉยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะมาปรับจูนที่รุ่น M621 นะครับ ผมจะทำการเปิดฝาถ่านนะครับ แล้วลูกค้าจะเห็นนะครับ ปุ่ม setting ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้ากด 1 ครั้งครับ หลังจากนั้นคลื่นความถี่นะครับ จะเปลี่ยนไปเป็น 805.3 นะครับ ตอนนี้มันก็ไม่ตรงกันแล้วนะครับ ทีแรกนะครับมันจะเป็น 804 ทั้งคู่แบบนี้นะครับ กดแค่ครั้งเดียวครับ คลื่นความถี่จะเปลี่ยนไปเป็น 805.3 นะครับ เพียงแค่นี้ครับ ก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้แล้วนะครับ 1 ตัวทำเหมือนเดิมครับ อีก 1 ตัวนะครับ ก็ให้ลูกค้าหมุนที่ใส่ถ่านออกนะครับ จะเห็นปุ่ม setting นะครับ ตอนนี้นะครับไมค์2ตัวนี้คลื่นชนกันอยู่นะครับ มันไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ มันจะมีสัญญาณแทรกกันนะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มนี้ 1 ครั้งครับ ความถี่จะเปลี่ยนไปเป็น 804.2 นะครับ เพียงแค่นี้เองครับ ก็สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 ชุดได้แล้วครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบระบบเสียงของไมโครโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้กันเลยครับ ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับของมาแล้วนะครับ ก็นำแบตเตอรี่นะครับขนาด 3.7 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ใส่ขั้วบวกลบให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเป็นระบบชาร์จอย่างที่บอกไปนะครับ จะมีสายชาร์จ USB ไปให้นะครับ เราก็ทำการปิดครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้านะครับ เลื่อนสวิตช์มาที่ on นะครับ ไฟสถานะนะครับจะ standby อยู่ที่ power นะครับ แล้วก็จะมีไฟ RF นะครับ อีก 2 ดวงอยู่ตรงนี้นะครับ คือไมค์1ไมค์2ครับ วิธีการเปิดไมโครโฟนนะครับ ให้ลูกค้ากด 1 ครั้งครับ ไมโครโฟนนะครับจะแสดงสถานะนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับคลื่นความถี่นะครับ ก็กดเหมือนกันนะครับ อีก 1 ตัวกด 1 ครั้งครับ จะแสดงสถานะนะครับ ความถี่และพลังงานแบตเตอรี่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับไฟ RF นะครับก็ติดทั้ง 2 ดวงแล้วนะครับ standby พร้อมใช้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้านะครับนำมาเสียบที่มิกเซอร์นะครับ หรือว่าแอมป์ขยายลำโพงที่มีช่องเสียบไมค์นะครับ ก็สามารถเสียบใช้งานได้ทันทีนะครับ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเป็น M621 นะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เลื่อนสวิตช์มาที่ on ครับ หลังจากนั้นก็จะมีไฟ standby อยู่ที่ power เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้านะครับทำการเปิดไมค์นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ กดแค่ครั้งเดียวห้ามกดแช่นะครับสำหรับเวลาปิดนะครับ เวลาปิดตัวไมค์นะครับ ให้ลูกค้ากดแช่ 5 วินะครับ จะขึ้นสถานะ off แล้วหน้าจอจะดับไปนะครับ นี่คือปิดไมโครโฟนเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเปิดนะครับ ผมเน้นเลยนะครับ ว่าต้องกดทีเดียวนะครับ ห้ามกดแช่ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณของเขาผมก็จะนำมาเสียบนะครับ ผมจะใช้งานนะครับ 2 ชุด 4 ตัวพร้อมกันนะครับเราก็จะทำการเสียบเข้าไปที่มิกเซอร์นะครับ ผมจะตั้งค่านะครับความดังของไมโครโฟนทั้งคู่นะครับ เท่ากันนะครับ อยู่ที่ขีดนี้เลยนะครับ แล้วจะลองทดสอบระบบเสียงให้ลูกค้าดูนะครับ ตอนนี้จะเริ่มทดสอบนะครับไมค์ M628 นะครับแบรนด์ซาวมิลานนะครับ คู่นี้ก่อนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบไมค์4ตัวพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองกันที่รุ่น M628 ก่อนนะครับผมไมค์1นะครับ
เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2
อันนี้ไมค์2นะครับ
เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเค เดี๋ยวผมจะลองที่ M621 นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น M621 นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบที่ไมค์หนึ่งของ M621 นะครับ
เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นะครับ ตอนนี้จะทดสอบ 4 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าเซตค่านะครับ ใช้งานไมโครโฟนพร้อมกัน 4 ตัวนะครับ ก็มีตามคลิปที่แนะนำไปเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ 1 ชุดนะครับ ราคา 1,489 บาทนะครับ ซื้อ 2 ชุดนะครับ ลดให้พิเศษไปเลยครับ 2,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลากันไปก่อน สวัสดีครับ